มาโอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะยินดีต้อนรับ สวัสดีครับเบส อะไรเรียบร้อยหรือยังน่ะ เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวหาของเข้าบ้าน เอ๊ะ สร้างบ้าน ได้เซิร์ฟแล้วที่ที่มีการซื้อขายกับ เอ็น พี ซี ครับ ก็ น่าจะดีหน่อย คือถ้าเราซื้อกับแอดมินใช่ป่ะ มันจะต้องทำแล้วก็ไปคุยแล้วก็ ฟาร์มของนะแต่ว่า เซิร์ฟนั้นมัน บอทมันโหดไป มันตั้งค่าบอทที่โหดเกิน สวัสดีครับ เอส ลุกดิกหน่อย อ๋อ ขอหูเหรอ ได้แป๊บนึงนะ ตั้งค่า stream ก่อน ใครเข้ามาก็เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะ ไปได้ครับ ส่วนบ้านม่วงก็ไปรับ drop มาเนาะ เด็กเข้าไปฟังเป็นไง ช่องแห่งความวุ่นวาย <laughs> ไม่เป็นไร ผมว่า นั่นแหละ ผมก็แวะเข้าไปดูเฉยๆว่าคุยอะไรกันบ้าง ก็ ไม่มีปัญหาหรอกผมสร้างมาให้มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เข้ามาบ่นมาเล่นมาอะไรกันนั่นแหละ นั่นแหละคือสิ่งที่ต้องการอยู่แล้ว มีอะไรเข้าไปบ่นไปคุยไปพิมพ์กันได้หมด เอาไปเห็นแล้วครับ เหมือน เหมือนห้องแบบปล่อยจอยๆอ่ะ ก็วุ่นวายดี แต่เดือนนี้ตอนนี้การ์ตูนมาใหม่เต็มเลยนะอนิเมะ เมื่อกี้ก็นั่งดูเรื่องใหม่อยู่เรื่องนึง เดือนนี้มาเต็มเลย มีให้ดูเยอะแยะเลย ผมหนาวปากสั่น อืม วันนี้หนาว ก็นั่นแหละ ผมบอกว่าช่วงเนี้ยหนาวเริ่มหนาวกลับมา แทนที่จะหนาวปีใหม่ดันมาหนาวช่วงเนี้ย แล้วช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบ คนไม่ได้หยุดอะ